ฮัลโหล สบายดี สบายดีพี่น้อง โดนนานบ่ได้เจอกันดอบ่ได้อัดคลิปลง อันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะสบายดี สวัสดีจ้า ทุกคน How are you everyone? สิมื้อนี้สิพาเลาะเด้อน้อยอัน อันพาเลาะไปอันชมวิวหน่อยหนึงเนาะ ไปชมบรรยากาศแถวเมืองอันน่ะ Placerville อยู่แคลิฟอร์เนียเด้อพี่น้อง อันนี้นี่เมือง Placerville อันนี้นะ อยู่แคลิฟอร์เนียเด้อพี่น้องนี่ อันมันเป็น downtown มันเป็นอยู่ในอัน อัน downtown เขาเจ้าหั้นนะ อันก็ช่วงปีใหม่คริคริสต์มาสเนาะ อันคนก็ออกมาเล่นมาเที่ยว weekend นะมานั่งหาเลาะเล่นกินอาหอกอาหารไปซะแหละพี่น้อง มันจะเป็นเมืองน้อยๆ อัน อันนี้มันเป็น downtown เลยบ่อนคนมานั่งกินอาหารอีหยังหั้นนะ มันเป็นเมืองเก่า เมืองน้อยๆนะ คนก็มาเลาะเล่น บางทีเขาเจ้าก็มาหาย่างซื้อของบ่กินอาหารบ่จั่งซี้นะ มาผ่อนคลาย weekend วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ มาเดินเล่นชมวิวไปจั่งซี้นะ มันเป็นเรือนเก่าตึกเก่าอิหยังจั่งซี้แหละพี่น้อง เมืองน้อยๆ อยู่ตามท้องถิ่นนะเมืองชนบทน้อยๆนะ อันนี้น้อยก็อันบ่ฮู้สิไปเลาะไสก็เลยมาแวะแถวนี้ ก็มาประจำอยู่มาบ่อยอยู่แถวนี้นะ เมืองมันก็บ่มีคนหลายดอก เมืองน้อย ก็หิวข้าวแล้วก็สิว่าสิหาไปหาซื้อของกินหยังกินข้าวหั้นนะกำลังซอกร้านอาหารก็บ่ฮู้มันบ่มีบ่อนจอดรถอยู่เมื่อกี้อยู่บ่อน downtown หั้นร้านอาหารก็บ่มีบ่อนจอดรถก็เลยขับผ่านมา สิไปหากินอั่นเบอร์เกอร์บ่อิหยังซี้นะ สิไปแวะอั่น Starbucks แหน่จั่งซี้นะ สิขึ้นเขาสิอั่นไปอั่นชมวิวไปอั่นขับรถชิลนำริมอั่นธารอิหยังอั่นน้ำห้วยอยู่ริมทางหั้นนะ งามงามน้ำห้วยขึ้นไปอั่นทางสิไปทาง Lake Tahoe นะพี่น้อง ก็เลยผ่านมาทางนี้ เป็นเป็นทางผ่านสิขึ้นไป Lake Tahoe เด้อพี่น้อง ก็เลยผ่านมาทางนี้นะ พาชมเมืองน้อยๆ อันถ่ายมาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเด้ออันนี้เมืองน้อยๆพี่น้อง ชมวิวบ้านเมืองเขาเจ้าก็สิเป็นประมาณนี้แหละ ช่วงหน้าหนาวมันจะหนาวมันเย็นแล้วสินะ อากาศหนาวในช่วงนี้นะ มีแต่ stop sign สิไปจั่งใดไปหากินข้าวกินน้ำว่าซั้นเดะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเด้อ น้อยสิไปแวะอั่นเอากาแฟ ไปแวะสตาร์บัคจักหน่อยไปเอากาแฟว่าซั้นเดะนะ นี่แหละ นี่นี่ใกล้สิฮอดละใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง สิแวะเอากาแฟแล้วก็สิขึ้นต่อไป ขึ้นไป Lake Tahoe ไปอั่นถ่ายรูปเล่นไปชมวิวเล่นผ่อนคลาย weekend วันหยุดพี่น้อง นี่จะมาแวะเอา Starbucks Starbucks Coffee เด้อ เจอกันเด้อ.